สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จะจะมาสมัครคอร์ส Bilingual MC ครับ
คอนนี้เหรอ
ใช่ใช่อันเนี้ยแหละครับ
อืม พอค่ะ
ได้ไปเหรอคะ
ได้ไปค่ะ เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อยีนครับ
แล้วไหนลองเล่าซิคือต้องบอกว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่เราเลือกมากเลยนะ ต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นถึงจะเข้าคอร์สของเราได้ ไหนลองบอกซิว่าเราทำอะไรมาบ้าง
หลายอย่างเลยครับ
เช่นค่ะ เช่น
ล้างจานกรอกน้
ไม่ใช่ฉันหมายความว่าผลงานประวัติ เพราะว่าเราต้องการแบบว่าพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย เราฝึกพิธีกรมาได้ฝึกเป็นแม่บ้าน
เราดูไป
พูดดูไปแล้ว
ำเรื่องด้านพิธีกรใช่ไหมครับ
ครับเวลาพูดขอให้มันมั่นใจกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
เขาดูไม่ค่อยมั่นใจเลย
นั่นน่ะสิแล้วจะไหวเหรอคอร์สตอนนี้คือแบบว่ามันต้องสุดฤทธิ์นะ
ทำไมทำไมเลือกเยอะจังเลยครับ
เคยทำอะไรมาก่อนบ้างเราเอาจริง
เคยได้ top 15 ครับ MI Thailand 2023 ครับ
ว้า ย โอ้
อุ้ย
ยนี่ที่แบบว่าเป็นพิธีกรใส่กางเกงในด้วยหรือเปล่า
ปวดที่ใส่กางเกง
เก่งว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำ
กางเกง ต้องบอกว่าคอร์สเนี้ย ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าได้นะ มันต้องมีคุณสมบัติ
เอาเป็นด้านไหนดีครับ
อันไหนมีอะไรของดีอะไรโชว์มาสิ
ให้โชว์เลยใช่ไหมครับ
โชว์จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้โชว์มาอีกรอบอ่ะ
หรือยังไม่ได้ครับ
ใจเย็นๆคาดหวังอะไรกับการมาสมัครในครั้งนี้จ๊ะ
ก็ฝันไว้ครับ อยากจะเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษให้ได้ครับ
โอเค ไหนลองพูดภาษาอังกฤษสิ
Hello
เอาเป็นว่าฉันจะบอกให้นะว่าคอร์ส Beyond Bilingual MC ของเราเนี่ยนะ อย่างเธอจริงๆก็เข้ามาได้นะ เพราะว่าสำเนียงอย่างเธอเราสามารถปรับได้
แล้วเราก็จะปรับลุคภาพรวมเสื้อผ้าหน้าผมความมั่นใจทั้งหมดเนี่ย ให้มันเหมาะกับแต่ละงาน จะได้ไปรับงานได้อย่างหลากหลาย
ข้างหลังนั้นผู้ช่วยหรือเจ้าที่ครับ
ฉันนึกเหมือนกันว่ามีอะไรหลอนๆอยู่ข้างหลังฉันเหมือนกัน ดูมันสิ่งฉันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
มีบารมีไง
เหมือนผู้ช่วยพันผ้าสามสีมายังไงก็ไม่รู้ครับตอนแรกอยากเรียนตอนนี้ไม่ค่อยอยากเรียน
แล้วทำอะไรอีกนะคอร์สของเราอ่ะเมื่อกี้
มีอะไรอีกคะ
มึงไม่จำหมดเลย เป็น the แบก the แบกสุด อันที่สองถ้าเกิดว่าเธอพูดสคริปต์ยังไม่ลื่นไหลเนี่ย เราก็สามารถช่วยเธอได้
จริง ๆ ข้างหลังคนเรียนก่อนผม
อันนี้ฉันรับเลยแล้วกัน
รับเลยเหรอ
โอเค เธอลุกได้ใช่ไหม
อ่าได้ครับได้
แล้วรับได้ไหม รับได้ไหม
เริ่มรับไม่ได้แล้วครับ เห็นเห็นอาจารย์สถาบันนี้เริ่มรับไม่ไหวแล้วครับว่าจะหนีตอนนี้เลย
ไม่ต้องจ้ะมาที่นี่จ้ะ Beyond Bilingual MC รุ่นที่ 2 พร้อมรับทุกคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง แม้ว่าคุณจะเป็นคนเก่าเจ๋งอยู่แล้ว มาปรับ up เวลได้ <laughs> มาปรับวับเอล
ข้างหลังแล้วจ้างมาขำอย่างเดียวเลย
เหนื่อยมากไม่ทำหาอะไรเลยมึงทำงานบ้าง.